เฮ้ยแบบ ฉันทำงานได้แล้วฉันแค่นี้ก็พอแล้ว ก่อนอื่นก็ต้องดูก่อนนะคะว่าใครเป็นคนว่าเราค่ะ คนที่เขาว่าเราเนี่ยเขา จากการที่ได้อยู่ร่วมกันมาเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความปรารถนาดีต่อเรามาตลอดเวลาหรือเปล่า หลายๆครั้งอะคนที่เขาว่าเราเนี่ยค่ะจริงๆแล้วเขาอาจจะว่าเพื่อจะเตือนเราให้เราเนี่ยได้กลับมาลองสะท้อนดูทบทวนตัวเองดูนะคะ ถ้าพี่หนิงได้รับคำหนึ่งคำจากใครที่รอบตัวแล้วบอกว่าเออพี่หนิงไม่เก่งเลยนะคะ สิ่งแรกพี่หนิงจะกลับมาดูก่อนนะว่าไอ้คำว่าไม่เก่งที่เขาว่าเนี่ยมันคือมันไม่เก่งในเรื่องอะไร แล้วถ้าเป็นไปได้พี่ก็คงจะต้องขอเวลาเขาสักนิดนึงอะค่ะเพื่อจะได้รู้ว่าที่เขาบอกว่าเราไม่เก่งนะคะมันเป็นมุมมองไหนในมุมมองของเขาสำหรับพี่แล้วเนี่ยการที่ใครสักคนหนึ่งมาบอกว่าเราไม่เก่งเนี่ยต้องบอกว่าเป็นของขวัญนะขอบคุณที่เขาบอกเรานะว่าเออแล้วเราไม่เก่งเพราะ ถ้าใครคิดว่าตัวเองเก่งแล้วอะค่ะคุณกำลังยึดติดกับคำว่า perfectionist เนาะ perfectionist คืออะไรคะฉันเก่งแล้วฉันสมบูรณ์แบบแล้วฉันเลยไม่ไปต่อนั่นคืออะไรคะบางคนอาจจะพยองในความเก่งของตัวเองแต่ถ้าสมมติเราบอกว่าเออเราไม่เก่งดีซะอีกสิเราจะมี area for development เนาะมีมุมมองที่จะใช้ในการพัฒนามุมมองที่เขามองว่าเราจะไปต่อได้เนี่ยเขาช่วยบอกเราหน่อยได้ไหมว่าแล้วเราจะเก่งไปกว่านี้ได้อย่างไรคำว่าเก่งในบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ ฉันทำงานได้แล้วฉันแค่นี้ก็พอแล้วนะคะเก่งของแต่ละคนคำนิยามจะไม่เท่ากันนะแต่สำหรับพี่หนิงพี่หนิงเชื่อว่าเรามีความเก่งในตัวเราไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งแต่ในมุมมองของคนอื่นไอ้ความเก่งด้านนี้มันอาจจะยังไม่ชัดเจนในมุมมองของเขาหรืออาจจะยังไม่เพียงพอตามความคาดหวังของเขากลับมาพัฒนาตัวเองค่ะหาข้อมูลให้ได้ค่ะว่าไอ้ที่เขาบอกว่าเราไม่เก่งเนี่ยเราจะเก่งเพิ่มขึ้นได้อย่างไร แล้วถ้าเราคิดว่าไอ้มุมมองที่เขาบอกเราเนี่ยมันเป็นมุมมองที่มันไม่ใช่เลยเราก็ทำโอเคแล้วเราก็ทำถูกต้องแล้วก็ไม่ต้องไปจิตตกกับมันนะคะเหตุผลของการไม่ต้องไปจิตตกเพราะว่าทุกคนมีความคาดหวังที่ไม่เท่ากันค่ะถ้าเราคิดว่าตรงนี้เราสามารถทำได้ดีที่สุดณเวลานี้นะคะนั่นก็คืออะไรคะศักยภาพเราเต็มที่ณเวลานี้เราไม่ปฏิเสธที่เราจะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆแต่อย่างน้อยเราต้องบอกว่าเราทำดีที่สุดแล้วในช่วงเวลานี้ที่เราสามารถทำได้ในมุมที่เราคิดว่ามันเก่งอยู่แล้วแหละในระดับหนึ่งของเราแต่ว่าในมุมในมุมของคนอื่นอาจจะรู้สึกไม่เพียงพอค่ะลองหาดูซิคะว่าในการพัฒนาตัวเองนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยต้องวิ่งไปเพื่อตอบโจทย์คนอื่นกับการที่เราตอบโจทย์ตัวเองในระดับหนึ่งแล้วเราก็พอใจอะไรที่ทำให้คุณมีความสุขมากที่สุดค่ะ ก็อย่างที่พี่หนิงบอกค่ะ ถ้าคนเรานะคะ มีแรงบันดาลใจในการจะทำอะไรเริ่มต้นได้ที่ตัวเองค่ะ ไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นมาให้แรงบันดาลใจในตัวเรานะคะ อย่างพี่หนิงตัวพี่หนิงเองไงพี่หนิงบอกตัวเองว่าพี่หนิงจะเก่งไปกว่าเดิมเนี่ยจุดตั้งต้นเริ่มต้นที่ตัวเองสำคัญที่สุดค่ะ เราบอกตัวเองว่าเราเก่งกว่าเดิมได้ เราบอกตัวเองว่าเราสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้ เราบอกตัวเองได้ว่าเราจะทำยังไงให้เราสามารถขยับจากจุดนี้ไปอีกจุดนี้ได้ จุดสำคัญที่สุดคือตัวคุณเอง แต่ถามว่าถ้าคุณอยากได้แรงบันดาลใจจากพี่หนิงว่าทำยังไงที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีแรงที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง สิ่งหนึ่งที่พี่กำลังจะบอกก็คือว่าเป้าหมายในชีวิตของคุณคืออะไรคะ ถ้าคุณเก่งขึ้นแล้วมันทำให้เป้าหมายในชีวิตของคุณเนี่ยมันไปถึงได้เร็วขึ้น มันสำเร็จได้เร็วขึ้น ลุกขึ้นมาทำเถอะค่ะ แต่ถ้าเป้าหมายในชีวิตของคุณนะคะ กับความเก่งที่คุณมีในปัจจุบัน คุณคิดว่ามันเพียงพอแล้ว คุณมีความสุขกับมันแล้ว ก็ that's it ค่ะ ไม่ต้องไปสนใจนะคะ เพราะสิ่งที่คุณจะบอกได้ว่าคุณพอใจในสิ่งนั้นหรือเปล่า คือตัวคุณเองค่ะ